สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วเป็น EP ที่ 3 ของแอดในช่องภูษาออฟสยาม ก่อนอื่น แอดขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกๆคนด้วยนะ ช่องนี้เราเน้นเรื่องของการอนุรักษ์ชุดไทยและอะไรอะไรที่เป็นของไทยอื่นๆด้วยนะคะ เนื่องจากขณะนี้กระแสการเคลมฉ่ำๆของประเทศเพื่อนบ้านเราอะรุนแรงเหลือเกินจนแอดทนไม่ไหว ฟังคลิปคนอื่นแล้วก็ทนไม่ไหวก็ต้องลุกออกมาทำคลิปเองให้มันหายคัน ปกติแอดเป็น FC นะงอกนะติดเหมือนติดกินข้าวเลย ทีนี้พอฟังมากๆเข้าก็เริ่มไปหาฟังจากคลิปอื่นบ้าง ก็มีคลิปป๋าหนุ่ย คลิปวิถีกล้วยทอดเนาะแล้วก็อีกหลายๆท่านแอดจะบอกว่าแอดน่ะไม่ได้เป็นแกนนำอะไรใดๆนะคะแอดแค่อยากมีส่วนร่วมอีกคนในการยืนยันว่าชุดทั้งหมดและวัฒนธรรมที่มีในไทยมาทั้งหมดแอดเกิดมาก็เห็นแล้ว ปู่ย่าตายายก็เล่ามาแบบนี้เหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้อะไรนะบอกว่าสวยดีเราก็ไม่ได้แบบคิดหวงแหนใดๆนะแต่พอมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมาแบบนี้ก็เลยอยู่ไม่ได้ค่ะความที่ว่าเราก็เนาะมันเป็นของของเราอะเราก็เลยอยากจะมาแบบมีส่วนร่วมนะคะในการช่วยอธิบายให้เขาฟังหรือบอกให้กับพี่ๆน้องๆเราได้เข้าใจเนาะสรุปแล้วก็คือทนไม่ได้นั่นแหละนะพอมาฟังเรื่องราวการเคลมฉ่ำๆของเขาแล้วก็เลยต้องกระโดดเข้ามามีส่วนร่วมสักหน่อยนะคะหวังว่าพี่ๆน้องๆคงเข้าใจแอดนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องชุดของกัมพูชานั่นเองแอดไปค้นๆดูชุดประจำชาติของแต่ละชาติในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยนะคะ ก็เลยมาเจอชุดประจำชาติของเขมรของกัมพูชานะ มันสวยมากค่ะทุกคนสวยจริง ก็เลยงงว่าเอ๊ะ ของคุณสวยขนาดเนี้ยแล้วทำไมคุณต้องอยากได้ของเราวะ ของคุณก็สวยอ่ะคุณลองเอาไปแบบประยุกต์ลองเอาไปทำใหม่ไปให้มันแบบความเป็นตัวเองเอกลักษณ์ของตัวเองลงไปอ่ะไปทำให้มันแบบเป็นอะไรที่ใหม่ๆอ่ะแล้วมันก็จะเอาไปต่อยอดคุณควรเอาไปต่อยอดไหมก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะคะก่อนอื่นที่ทำคลิปนี้นะไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นแอดพูดในสิ่งที่เห็นอยากบอกชาวกัมพูชาทุกคนว่าชุดสวยขนาดนี้ทำไมถึงไม่ภูมิใจกันเลยรู้ไหมถ้าชุดนี้เป็นของชาวไทยนะรับรองว่าเราต่อยอดได้ไกลกว่านี้มากมาย ถ้าเขมรคิดว่าไร้คนดีมีฝีมือแล้วจริงๆนะคะแอดขอแนะนำให้หันไปหาสาวสองนะคะพวกเนี้ยเขาเป็นอัจฉริยะนะความสามารถทั้งหมดอยู่ในตัวพวกเขา แอดก็ว่าดีเหมือนกันนะเขมรจะได้เลิกว่าคนไทยสักทีว่ารับวัฒนธรรมตะวันตกจนวิปริตไปหมดละ ใช่ไหม <laughs> แอดก็แวะไปเรื่อย นะคะก็เป็นอันว่าภาพต่างๆที่แอดเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นเอกสารการันตียืนยันได้เลยนะถึงจะไม่เป็นทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะเราหันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผลและหลักฐานดีกว่า ก่อนที่เขมรจะเจ็บมากกว่านี้เพราะถ้าเขมรทั้งประเทศอ่ะขาดอัตลักษณ์ของตัวเองไปในการเป็นคนกัมพูชา มันจะไม่มีคุณค่าใดๆเหลือให้ภูมิใจสักนิดเลยนะจะบอกให้ อย่าให้คนรุ่นหลังมันด่าว่าปู่ย่าตายายของมันลืมชาติลืมกำพืชตัวเองอะ ถูกปะชาวกัมพูชาบางคนบอกว่าวัฒนธรรมประเทศต่างๆอย่างไทยหรือประเทศอื่นๆเนี่ยมาจากประเทศของตน ก็มีการก๊อปวัฒนธรรมและไม่ให้เครดิตประเทศต่างๆเหล่านั้น แต่ไทยเราไม่ใช่นะคะดูอย่างไทยเราอะเรียนประวัติศาสตร์เนาะประวัติศาสตร์ของไทยก็ยังไม่เคยบอกเลยว่าเป็นของไทยแท้ และไทยก็เหมือนให้เกียรติประเทศนั้นๆอยู่ อย่างคำราชาศัพท์ก็เขียนว่าบางคำมาจากประเทศกัมพูชาหรือภาษาเขมร หรือวัฒนธรรมต่างๆก็เขียนทั้งให้เกียรติอะได้รับอิทธิพลจากอินเดียอย่างนี้จากจีนอย่างเงี้ยรวมถึงเพลงไทยเดิมต่างๆก็ตั้งชื่อให้ เกียรติประเทศนั้นๆอะ อย่างเพลงทำนองที่มาจากประเทศลาวเนาะพอจะตั้งชื่อว่าลาวนำหน้ามาจากเขมรก็จะตั้งคำว่าเขมรนำหน้าหรือ ตัวอักษรของไทยเองในหนังสือก็ไม่เคยปิดบังเลยว่าวิวัฒนาการอะมาจากภาษาอะไรแต่ก็งงกับชาวกัมพูชาบางกลุ่มนะ ที่บอกว่าตนนั้นคิดค้นขึ้นเองโดยไม่ได้เอามาจากใครทั้งสิ้นใดๆ ก็จะฝากถึงเขมรทุกคนนะคะคุณต้องยอมรับมันให้ได้ว่าวัฒนธรรมของคุณน่ะมันหายไปตอนเกิดสงครามล่าอาณานิคม พอจบจากล่าอาณานิคมฝรั่งเศสคืนประเทศให้ พอจะได้ลืมตาอ้าปากได้ก็เกิดสงครามในประเทศฆ่ากันเองอีกจนล้มตายกันเป็นเบื่อ แอดกำลังจะบอกว่าไม่ต้องกลัวใครเขาจะหาว่าคุณน่ะล้าหลังหรอก เพราะคนบนโลกเนี่ยเขาเรียนประวัติศาสตร์กันทุกประเทศ เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของคุณดังนั้นคุณไม่ต้องรีบร้อนหรอกค่อยๆรื้อฟื้นค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆใจเย็นๆนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ขืนสเปะสปะคว้ามั่วไปหมดแบบเนี้ยเขมรจะไม่เหลือคุณค่าใดๆรังแต่จะให้ประเทศอื่นๆเขามองเป็นตัวตลก คุณจะมาเปรียบเทียบอะไรกับประเทศไทย ประเทศไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเพราะฉะนั้นเราก็พัฒนามาเรื่อยๆไม่ได้หยุดยั้งไม่ได้หยุดชะงักใดๆที่ไทยทำมาทั้งหมดน่ะมันยาวนานมากเลยนะ มันถึงได้เป็นผลเช่นนี้เหมือนปัจจุบันนี้ อย่าหาว่าเราสอนเลยนะเขมรหยุดทำตัวกระเหี้ยนกระหือรืออยากได้ของคนอื่นจนขาดมารยาท เพราะสิ่งที่มันจะตามมานะมันเสียหายมหาศาล นะก็ถือว่าเป็นการเตือนกันก็แล้วกันจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่ คิดเอาเองก็แล้วกันตัดสินใจเอาเองนะเมนนะ ก็จะประมาณนี้พี่ๆน้องๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมพิมพ์มาไว้ให้แอดทราบด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ